สวัสดีค่ะ ดรนิชลีจิตทิพย์กุลนะคะ ทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินแห่งหนึ่งค่ะ การเรียนนะคะก็ปริญญาตรีจบการศึกษาคณะมนุษยศาสตร์ วิชาเอกภาษาอังกฤษนะคะที่มอราม ปริญญาโทก็เป็นคณะศึกษาศาสตร์ บริหารการศึกษาที่มอรามเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์ที่คณะการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ อุปสรรคเนี่ยก็คือเรื่องเวลาเพราะว่างานของพี่เนี่ยด้วยความที่เป็นเรียกง่ายๆว่าแอร์โฮสเตสนะคะ พี่จะพักผ่อนไม่เป็นเวลา พี่จะเดินทางตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาของพี่จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน อุปสรรคสำคัญก็คือเวลาค่ะ เพราะว่า นอกจากทำงานไม่เป็นเวลาหลับนอนไม่เป็นเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะมาดูหนังสือ มาท่องตำรา หรือเวลาที่จะมาทำวิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์เนี่ย เวลาเราก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะค่ะ เพราะว่าเราต้องพักผ่อน แล้วทีเนี้ยพอเรานอนถ้าเรานอนมากไปเนี่ยก็จะทำงานไม่ทัน นอนน้อยไปหัวสมองก็ไม่แล่น วิธีแก้ไขปัญหาเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยอย่างสมมุติว่าพี่บินสัก สิบสอง ชั่วโมงไปยุโรปนะคะ พี่ไปถึงพี่ต้องนอนพักก่อน นอนพักเสร็จแล้วพี่ก็หาอาหารทานให้ท้องอิ่ม แล้วตอนนั้นเนี่ยพี่ก็จะเริ่มเอางานขึ้นมาทำ ซึ่งเวลาพี่ไปบินเนี่ยพี่ก็จะสมัยก่อนเนี่ยเออพี่ต้องพกหนังสือนะคะตำราทั้งหลายใส่กระเป๋าไป แล้วพี่ก็พกโน้ตบุ๊กไป บางทีเนี่ยตีสามตีสี่พี่อะตื่นขึ้นมาแล้วนอนเต็มอิ่มแล้วพี่ก็มานั่งทำงาน ก็ทำงานวิจัยเขียนบทความแล้วแต่ที่อาจารย์จะสั่งมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาของพี่นี่ก็คือนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อเราพักผ่อนเพียงพอปุ๊บเนี่ยสมองมันก็จะแล่น พี่ก็จะเริ่มทำงานนู่นทำงานนี้ได้ ทำงานส่งอาจารย์ได้ค่ะ ต้องบอกว่า researcher เนี่ยช่วยพี่มาก โดยเฉพาะในการเรียนระดับปริญญาเอกนะคะ เพราะว่าอย่างเวลาพี่ไปบินเนี่ย เวลาของพี่เนี่ยไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้านเขา แล้วก็เราพบอาจารย์ที่ปรึกษาอยู่แล้วในการทำดุษฎีนิพนธ์ ทีนี้อาจารย์ท่านก็มีเวลาของท่าน และท่านก็มีนักศึกษาของท่านเยอะนะคะ ทีนี้แต่ถ้าสำหรับ researcher เนี่ยพี่สามารถจะส่งอีเมลให้น้องเขาได้เลย หรือว่าติดต่อคุยกันทางไลน์ ซึ่งเราไม่ต้องเกรงใจเหมือนเวลาเราคุยกับอาจารย์นะคะ เพราะเวลาคุยกับอาจารย์ต้องเกรงใจอาจารย์กับน้องๆที่ researcher เนี่ยไม่ต้องเกรงใจเลย ก็คืออย่างสมมุติว่าเรามีปัญหาอย่างบทที่สองเนี่ยเอ๊ะพี่ไม่รู้จะหางานวิจัยอะไรที่ไหน พี่ก็ปรึกษาเออน้องพี่ควรจะยังไงตรงไหน ทาง researcher เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่จบระดับปริญญาเอกด็อกเตอร์เนี่ยหลายคนมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาในการทำดุษฎีนิพนธ์ได้ แล้วก็โดยเฉพาะบทที่ สาม ที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์สถิติต่างๆ พวกเราเนี่ยถ้าไม่ได้เรียนสถิติมาโดยตรงเนี่ยอันนี้จะเป็นจุดอ่อนสำคัญที่ researcher เนี่ยน้องที่ด็อกเตอร์ที่จบทางด้านสถิติเนี่ยน่ารักมากช่วยช่วยพี่ตลอดมีอะไรปรึกษาได้ตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะกี่โมงกี่ยาม บางทีเนี่ยพี่ก็แค่ไลน์ทิ้งเอาไว้ หรือพี่อาจจะส่งอีเมลไปหาเขาแป๊บเดียวน้องเขาก็ติดต่อมาและแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้องเขาคอยเตือนพี่ตลอดเนี่ยพี่คะงานของพี่ถึงไหนแล้วคะหนูส่งให้พี่ตั้งนานแล้วนะคะทำไมพี่ไม่ทำสักทีคะเมื่อไหร่พี่จะจบคะนะคะ นี่เสียงนางเป็นโทนนี้เลยนะคะ นางจะดุพี่มากเหมือนเป็นเหมือนเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาอีกท่านหนึ่งค่ะ เพราะนั้นเนี่ยมีความประทับใจกับ researcher มาก น้องๆเป็นกันเอง น่ารัก มีความสามารถ พี่จบปอเอกได้นี่ก็ researcher ช่วยได้เยอะเลยค่ะ